ตลาดรถกระบะ Pure pickup ของไทยในปี 2567 น่าจะเข้มข้นดุเดือดมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา เมื่อตลาดรถเพื่อการพาณิชย์หดตัวอย่างหนัก จนทำให้ค่ายรถยนต์ต้องชิงส่วนแบ่งทางการตลาดจากคู่แข่งกันเอง ISUZU D-MAX ไม่ง่ายที่จะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ 5 ติดต่อกัน เมื่อ Toyota เริ่มทำแต้มตามมาติดๆด้วย Hilux Champ แถมอาจจะได้ยอดเพิ่มจากรุ่นใหม่ไฮบริดที่เพิ่งเผยโฉมไปแล้วในประเทศออสเตรเลีย และรุ่นไฟฟ้าแบตเตอรี่สำหรับลูกค้าองค์กร นั่นทำให้ ISUZU ชิงเปิดตัว X-Series ใหม่ตั้งแต่ต้นปี เพื่อทำยอดขายให้ได้มากที่สุด หวังสร้างประวัติศาสตร์ เป็นแชมป์รถยนต์และรถกระบะที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย เป็นปีที่ 5 ติดต่อกัน บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แถลงสถิติการจำหน่ายรถยนต์ปี 2566 พร้อมคาดการตลาดรถยนต์ไทย ปี 2567 โดยในปี 2566 ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นปีที่ภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ยังคงอยู่ในภาวะทรงตัว โดยตลาดภายในประเทศยังคงมีทิศทางที่ชะลอตัว ในขณะที่ภาคการส่งออกโดยรวมมีการขยายตัวที่ดีขึ้น ทั้งนี้มีปัจจัยหลากหลายด้านที่ส่งผลกระทบต่อทิศทางของตลาดในปีที่ผ่านมา ทั้งจากสภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ กำลังซื้อที่ชะลอตัวลงจากหนี้ครัวเรือนสูง ตลอดจนการชะลอซื้อรถยนต์ของภาคธุรกิจ เพื่อรอความชัดเจนจากมาตรการรัฐ ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อตลาดรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ ในขณะเดียวกัน สถาบันการเงินก็เพิ่มความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถ และอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ยังคงอยู่ในระดับสูง อย่างไรก็ตามยังพอมีปัจจัยด้านบวกอื่นๆ ที่ส่งผลต่ออุตสาหกรรมยานยนต์โดยรวม อาทิสัดส่วนการขายของตลาดรถยนต์นั่งในประเทศที่ขยายตัวได้ดี โดยได้กระแสความนิยมในรถยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับอานิสงส์จากมาตรการสนับสนุนด้านราคาของภาครัฐ ตลอดจนตัวเลขการส่งออกรถยนต์ของไทยที่ขยายตัวเพิ่มขึ้น จากสัดส่วนการผลิตเพื่อส่งออกในช่วงที่ผ่านมา เพื่อชดเชยการส่งมอบรถที่ล่าช้า จากปัญหาการขาดแคลนชิ้นส่วนสำคัญ จนทำให้การผลิตล่าช้าออกไปในปีก่อนหน้านี้ ทั้งนี้จากปัจจัยต่างๆ ดังกล่าว ได้สะท้อนมายังตลาดรถยนต์ในประเทศ โดยมีตัวเลขยอดขายรวมในปี 2566 อยู่ที่ 775,780 คัน หรือลดลง 9% เมื่อเทียบกับปี 2565 ส่วนแนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยในปี 2567 คาดว่าจะยังอยู่ในสภาวะฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป พร้อมๆกับการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจโดยรวมทั้งหมด โดยมีปัจจัยรอบด้านที่จะส่งผลกระทบต่อภาพรวม อาทิการเติบโตของการบริโภคภาคเอกชน จากการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว และการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น นโยบายของภาครัฐที่จะสนับสนุนการใช้จ่ายให้เร่งตัวขึ้น การขยายตัวของการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมภายในประเทศ และโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงการผลักดันมาตรการสนับสนุนการลงทุนผลิตยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ อย่างไรก็ตาม ยังคงต้องเฝ้าดูสถานการณ์เศรษฐกิจโลก ที่จะส่งผลในด้านการส่งออก ตลอดจนสถานการณ์หนี้ครัวเรือนที่ยังคงสูง และทิศทางของนโยบายอัตราดอกเบี้ยอีกด้วย ทำให้คาดการณ์ว่ายอดขายรถยนต์ในปี 2567 จะอยู่ที่ 800,000 คัน หรือเพิ่มขึ้น 3% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว สำหรับยอดขายรถกระบะ Pure pickup ในเดือนธันวาคม ปี 2566 มีปริมาณการขาย 19,543 คัน ลดลง 44.9% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Toyota Hilux อันดับ 2 Isuzu D-Max อันดับ 3 Ford Ranger อันดับ 4 Mitsubishi Triton อันดับ 5 Nissan Navara อันดับ 6 MG Extender และอันดับ 7 Mazda BT 50 แม้ว่า Isuzu D-Max จะปิดท้ายปีไม่สวย เพราะถูก Toyota Hilux ทำยอดขายแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในเดือนสุดท้ายของปี แต่ด้วยยอดขายสะสมที่ตุนเอาไว้ จึงทำให้ D-Max สามารถคว้าแชมป์รถยนต์และรถกระบะที่ขายดีที่สุดในประเทศไปได้ เป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน อย่างไรก็ตาม การขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของ Hilux แตกต่างไปจากที่ผ่านมา เพราะมียอดขายของ Hilux Champ ถูกรวมเข้าไปด้วย ซึ่ง Toyota ตั้งเป้ายอดขายเอาไว้ถึง 1,500 คันต่อเดือน มากพอที่จะช่วยพลิกสถานการณ์ให้กลับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้อีกครั้ง หลังจากที่ Hilux อยู่ในช่วงปลายโมเดล แต่ก็ต้องดูกันอีกทีว่า ยอดขายที่ Toyota หวังไว้ จะทำได้ตามที่คาดหรือไม่ เพราะ segment นี้มีการหดตัวอย่างหนัก จากการที่สถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ และภาวะหนี้เสียที่เพิ่มมากขึ้น ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดก็คงจะเป็น Mitsubishi Triton โฉมใหม่หมดทั้งคัน ที่การเปิดตัวเจเนอเรชันใหม่ แทบจะไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น เพราะยอดขายยังตามหลังอันดับ 3 อย่าง Ford Ranger ถึงเท่าตัว ทำให้ในปี 2567 นี้ Mitsubishi อาจจะต้องหามาตรการใหม่ๆ ในการกระตุ้นตลาด หากยอดขายยังอยู่ในระดับนี้ ในภาพรวมยอดขายของรถกระบะ Pure pickup ทุกรุ่น ลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ยอดขายรถกระบะ Pure pickup ทั้งปี 2566 มีปริมาณการขาย 264,738 คัน ลดลง 31.8% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Isuzu D-Max อันดับ 2 Toyota Hilux อันดับ 3 Ford Ranger อันดับ 4 Mitsubishi Triton อันดับ 5 Nissan Navara อันดับ 6 MG Extender และอันดับ 7 Mazda BT เป็นไปตามคาด Isuzu D-Max ทำยอดขายสะสมทั้งปีที่ผ่านมาได้เป็นอันดับหนึ่งครองแชมป์สมัยที่ 4 ติดต่อกัน โดยมีคู่แข่งสำคัญคือ Toyota Hilux ตามมาด้วยระยะห่างเกือบ 10,000 คัน ส่วนอันดับ 3 เป็นของ Ford Ranger ที่ถือว่าทิ้งห่างอันดับ 4 Mitsubishi Triton แบบเท่าตัว ส่วนอันดับ 5 6 และ 7 เป็นของ Nissan Navara MG Extender และ Mazda BT-50 ตามลำดับ แต่ในภาพรวมยอดขายทั้งตลาดลดลงอย่างมากถึง 31.8% จากปีก่อนหน้า และแม้ว่าสถานการณ์ในปี 2567 อาจจะยังไม่แตกต่างไปจากปีที่แล้วมากนัก แต่การแข่งขันน่าจะดุเดือดมากกว่าเดิม ระหว่าง 2 เจ้าตลาด คือ Isuzu D-Max และ Toyota Hilux เพราะ Toyota ก็คงไม่ยอมให้ Isuzu กลายเป็นแชมป์สมัยที่ 5 ติดต่อกันได้ง่ายๆ ซึ่งการส่ง Hilux Champ ลงสู่ตลาด ก็เป็นการสอนให้เห็นท่าทีของ Toyota ในเรื่องนี้ เพราะบริษัทรู้ดีว่า การที่จะพยายามเข็นเอา Hilux Revo หน้าตาเดิม ที่ปรับโฉมเล็กน้อยไปในแต่ละปี มากระตุ้นตลาด ไม่น่าจะพอที่จะพลิกสถานการณ์ได้ แม้ว่าจะมีการเพิ่มเวอร์ชันไฟฟ้าแบตเตอรี่ และ Mild Hybrid เข้าสู่ตลาดในปีนี้ก็ตาม โดยเฉพาะเวอร์ชัน Mild Hybrid ที่มีการเผยโฉมในประเทศออสเตรเลียไปหมาดๆ ทาง Toyota เองก็ยังไม่กล้าจะเรียกเต็มปากว่าเป็นรุ่นไฮบริดด้วยซ้ำ เพราะช่วยประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นเพียง 6-10% เท่านั้น จากการแถลงข่าวของ Toyota เอง และยังมีการเรียกระบบขับเคลื่อนนี้ว่า เทคโนโลยี 48 โวลต์ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ความจุ 2.8 ลิตร โดยที่ไม่มีการใช้คำว่าไฮบริดในเอกสารแถลงข่าวแต่อย่างใด Toyota จึงอาจจะไม่ได้คาดหวังในด้านยอดขายจาก Hilux เวอร์ชันนี้เท่าใดนัก นั่นจึงทำให้ Hilux Champ ที่กลุ่มเป้าหมายสามารถเอื้อมถึงได้ง่าย น่าจะทำยอดขายได้เป็นกอบเป็นกำกว่า ส่วนทางฝั่งของ Isuzu ก็ไม่น้อยหน้า ส่ง X-Series โฉมใหม่เข้ามากระตุ้นตลาดตั้งแต่ต้นปี หวังเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า ที่แม้ว่าอาจจะไม่ได้เจาะกลุ่มเดียวกันกับ Hilux Champ แต่ก็น่าจะช่วยเพิ่มยอดขายกับ Isuzu ในปีนี้ได้พอสมควร นั่นทำให้การแข่งขันระหว่างเจ้าตลาดทั้งสองราย น่าจะเข้มข้นดุเดือดมากเป็นพิเศษ เพราะยอดขายที่เพิ่มขึ้น จะต้องเน้นไปที่การชิงส่วนแบ่งทางการตลาดมาจากคู่แข่ง จากเดิมที่ได้มาจากทั้งคู่แข่ง และการขยายตัวของ segment ที่เพิ่มขึ้น
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ